ตลอด1 ปีที่ผ่านมา พวกเราทำงานผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตผ่านความสุข ร่วมกันตลอดมา ยอมเหนื่อยยอมทุกข์ยากทั้งหลายผ่านวิกฤตมาด้วยดี และ พวกเราผลงานของพวกเราทั้งหลายไปในระดับโลกหลายเรื่อง ก็มาจากฝีมือของพวกเรา
เป่ากีฬาตันเป่ากีฬาตัน ข้าแจกทานข้าแจกทานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันน่ากลัวมัน ลาดควายเมาชีลาดลันเมาชีลาดลัน ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
หล่อสำไดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีภรรยาผู้บ่าวเมียเออเมียอายสิน้ำตาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เออ รับล่อล่อน้องละว่ามันน่าเชยอย่ามาคบสอนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย เฝ้าไปป่าเมียมา
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่อการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมสุขไทยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
จะเปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไรฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใจไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้
อาชีพในฝันเป็นแม่ค้าส้มตำหลังจากเกษียณอายุราชการค่ะ
เกษียณแล้วจะตำไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
อ๋อทำไมถึงเลือกอาชีพส้มตำครับ
รายได้ดีแล้วก็ชอบตำตำตำค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นคังคุนะคะคังคุ
สวัสดีค่ะ มอสซี่จากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ นี่จิกหรือว่าหิว
เดินค่ะ
อ๋อ ผมเห็นแบบจิกมันนี่มันก็หิว
ดิฉันใฝ่ฝันคืออยากเป็น Miss Universe นะคะเพราะว่ามันทำให้อนาคตของดิฉันรุ่งโรจน์ชัชวาลค่ะ
อ๋อ ครับโปรโมทได้เลยครับทำไมถึงชอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์
ปกติมีแต่คนมารับมาส่งครับไม่มีสิทธิ์ขับ
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมาเป็นอาชีพในฝันครับ
ครับ
อยากจะรับส่ง โดยเฉพาะวันนี้รับส่งความรักโดยเฉพาะนะครับ
อ๋อ
ทีมผู้นำทางบุญนะคะ งานบริหารพัสดุและบริการยานพาหนะสำนักงานส่งเข้าประกวดค่ะ
บุญที่ไหนครับเห็นแทงหวยอยู่ประจำ
เสี่ยงโชคค่ะนะเสี่ยงโชค
อ๋อ
เป็นมัคทายกนะคะ ในฝันก็คือเป็นอาชีพหลังเกษียณค่ะหาข้าวฟรีที่นอนฟรีค่ะ
ครับ
มาจาก สายการบิน private jet นะคะ ท่านใดที่อยากจะ นั่งเครื่องบินของเรานะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ
ครับ
อันนี้ผู้ขับที่หนึ่งค่ะ คุณเพชรค่ะ
ขับดีไหมครับ
พอใช้ได้ค่ะ
อ๋อพอใช้ได้
บาร์โฮสครับผม
อ๋อบาร์โฮส
ครับ
ครับ แนะนำเขายังไม่รู้จักแนะนำหน่อยครับโปรโมท
ชื่อชัชชนครับ
ทำอะไรครับทำงานอะไร
ทำงานสมาคมศิษย์เก่าครับ
อ๋อ
หัวหน้าเขารอดูอยู่ค่ะ
อย่าต้องให้ถึงลูกพี่เต้นเองนะครับ มีเขย่าด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่หมุนครับเขย่า เขย่าให้ดีครับ คุณเขย่าน้อยไปครับเขย่าอีก เขย่าอีกครับเขย่าอีก
เลขที่ออกแอดแอด
ทำเองด้วยอ่ะแอดแอด
เดี๋ยวก่อนนะมองไม่เห็น
ซ้าย
ถอยหลังเลยได้ไหม
จิกหน้าหน่อยค่ะ ถอยหลังหน่อยคนประกาศมองไม่เห็นลูก
ค่ะ292197ค่ะ292197ค่ะ
ว่าโอ เอ ว่าโอเอโออา รักน้องนัก น้องรักพี่มากมาย อยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้ มีแต่ของดีๆไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบขอเชิญใคร ขอวันบายบาย ไปน้ำตกรุงชิง พี่รักให้รักจริง ไปไม่ไปไม่ พี่จะพาไปลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำตรงปากการังแล้วพี่จะพาไปตกหมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์นะด้วยกัน สองคนที่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชาเป็นพระสืบสานประเพณี ขอบคุณค่ะ ศิษย์ราชภัฏศิษย์ราชภัฏไม่รู้จบหรือเปล่า ขอบคุณโบโต๊ะจีนด้วยนะคะ อ้าวเห็นชอบเต้นรำวงขอส่งจังหวะรำวงสักช่วงหนึ่ง เฮ้ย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 ปา เรียนเชิญ จะเสกไรมนต์ในสะกดมนต์ตายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาตายรักเพียงแต่กูมาลึงกึกกึยกึกกึยคอยเธอยามใจคงไม่ต้องแรงสีห้องหัวใจผมไม่มีใครเลยบ้านนอนอีโอพันลงมาลงมาธุรกิจกัน ลูกบ้านมัธยมเป็นลูกเคย